Mazda CX ห้า Diesel นะครับ ขึ้นโค้ด พี ศูนย์หกแปดสาม ไฟเครื่องโชว์ ทีเนี้ยไอ้ พี ศูนย์หกแปดสาม เนี่ยมันคือ Glow Plug Control Module Glow Plug Control Module นะครับ มันก็คือกล่องควบคุมหัวเผาที่อยู่ในรถ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ ห้า Diesel เนี่ยมันจะมีหัวเผาทั้งหมด สี่ หัว แล้วก็มีกล่องควบคุมแยกอีกทีหนึ่งตัวรีเลย์หัวเผา ปัญหาที่เจอช่วงหน้าฝนนะครับ ตัวกล่องรีเลย์หัวเผาเนี่ยมันจะอยู่บริเวณใต้แบตเตอรี่นะครับ ตรงบริเวณเกียร์ตรงนี้ แล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ บางทีความชื้น มันเข้าไปที่ตัวปลั๊กควบคุมหัวเผาตรงนี้นะครับทำให้มีไฟตัวรีเลย์หัวเผาโชว์ ซึ่งจริงๆเนี่ยปัญหาเนี้ยผมเจอบ่อยมากช่วงเวลาฝนตกหรือลูกนะลูกค้าขับรถลุยน้ำนะครับ ลุยฝนหนักๆแล้วน้ำมันกระเด็นใส่มันมีความชื้นเข้ามาที่รีเลย์เนี่ย ก็จะทำให้โค้ดตัวนี้โชว์ได้ แต่จะรู้ว่ามันเสียจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็อาจจะต้องลองทำความสะอาดปลั๊กไล่ความชื้นแล้วลองสตาร์ทดูก่อน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเจอนะครับ ความชื้นหรือน้ำเนี่ยมันเข้าไปที่ปลั๊กทำให้ มันมีปัญหาเรื่องสัญญาณไฟนะครับ ก็ไฟเครื่องโชว์ได้เหมือนกัน หรือถ้ามันเสียจริงๆเนี่ยเราก็สั่งเปลี่ยนอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถลองไล่ความชื้นดูก่อนได้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวรีเลย์หัวเผาที่ชอบโชว์ ตัว พี ศูนย์หกแปดสาม ซี ห้า Diesel ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ น่าจะเจอบ่อย ส่วนวิธีการไล่ความชื้นนะครับ เบื้องต้นถ้าอยากทำเองที่บ้านเนี่ย ลองเอาพวกน้ำยา Contact Cleaner นะครับ มาล้างทำความสะอาดปลั๊กไฟก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็น Contact Cleaner แล้วก็ทำความสะอาดให้มันแห้งนะครับพ่นน้ำยาไล่ความชื้นเข้าไปอีกทีหนึ่งตัวกล่องมันก็จะอยู่ใต้แบตบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังพอ ดี ไอ วาย ได้ก็ลองทำดูครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วไม่ชัวร์ก็เอารถเข้ามาเช็คโค้ดก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็เดี๋ยวเราช่วยดูแลให้ได้ ส่วนอาการนะครับ พี ศูนย์หกแปดสาม ของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย ถ้าเราเจอจริงๆเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้อันตรายนะครับ ยังสามารถขับต่อไปได้นะครับ เพราะว่าหัวเผาเนี่ย มันจะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อช่วงจังหวะเวลาเราสตาร์ทรถหรือเครื่องเย็นๆนะครับ ถ้าเครื่องเราร้อนแล้วเราขับได้แล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ พี ศูนย์หกแปดสาม เจ้าโค้ดรีเลย์หัวเผาตรงนี้นะครับ ก็ ซี เอ็กซ์ ห้า Diesel อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยก็เจอกันบ่อยลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ที่เจอคือความชื้นมันเข้าไปที่กล่องรีเลย์หัวเผาทำให้มันมีปัญหาเรื่องสัญญาณไฟสัญญาณที่จะส่งไปที่หัวเผาทั้งสี่หัว แต่ถ้าหัวเผามันเสียจริงๆนะครับ มันจะโชว์บอกเลยนะครับว่าเสียหัวเผาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโค้ดจะโชว์บอก แต่ตัวเนี้ยศูนย์หกแปดสามเนี่ยมันโชว์เกี่ยวกับตัวรีเลย์หัวเผาก็เดี๋ยวลองแก้เบื้องต้นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าที่เคยเจอบ่อยคือน้ำมันเข้าแล้วสัญญาณหัวเผามันหายนะครับ กล่องส่วนใหญ่เนี่ยเสียได้ยากแต่เสียจริงๆก็เคยเจอนะครับยังไง ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยถ้าลุยน้ำแล้วไฟโชว์หรือลุยฝนตกๆแล้วไฟโชว์เจอโค้ด พี ศูนย์หกแปดสาม ก็ลองเช็คเบื้องต้นประมาณนี้ดูก่อนนะครับ หวังว่าถ้าใครใช้ ซี เอ็กซ์ ห้า อยู่นะครับ เจอไฟเครื่องโชว์แบบเวลาเราลุยน้ำมาแล้วเป็นโค้ดเนี้ยก็เอาวิดีโอเนี้ยไปดูการแก้ไขเบื้องต้นได้ ถ้าพอจะแก้ไขเองหรือว่ามีเครื่องมือก็ลองถอดตัวแบตเตอรี่ออกมานะครับ เป่าปลั๊กรีเลย์หัวเผาดูก่อนนะครับ ถ้าไฟไม่โชว์ใช้ได้ก็ใช้ได้ครับ ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเราเป่าทำความสะอาดแล้วไล่ความชื้นแล้วใส่เข้าไปไฟยังโชว์อยู่เนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวรีเลย์หัวเผาครับ